เราก็จะมาเจาะข้อสอบกันต่อในส่วนของพรบออบตอชุดที่3ชุดนี้มีทั้งหมด10ข้อเกณฑ์การผ่านก็คือ7ข้อ7คะแนนนะครับลักษณะข้อสอบแน่นอน10ข้อนี้มันก็จะปนปนแบบง่ายๆกลางๆและก็ระดับยากนะครับมันจะปนปนกันอยู่ในส่วนนี้10ข้อโอเคลุยข้อที่1พระราชะบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล2537 แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดฉบับที่7ตรงกับพอสใอดกไก่2560ขอไข2561คอควาย2562งองู2563ลองหยุดคลิปและทำดูครับผมมีเฉลยครับข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับนั่นก็คือพอส2562พรบรสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลน,นี่มีการแก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงล่าสุดตรงกับฉบับที่7นะครับ ซึ่งตรงกับพศ2562จำเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าพราบรฉบับที่7เนี่ยมันประกาศในรัชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่16เมษายนปี2562และมีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศครับถัดจากวันประกาศนั่นก็คือวันที่17เมษายนปี2562นั่นเองครับไปข้อที่2อบอบตมีฐานะเป็นอะไร กไก่หน่วยงานราชการขอไข่หน่วยการบริหารราชการส่วนกลางคอควายหน่วยการบริหารราชการส่วนภูมิภาคงองงูหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นโอ้โข้อนี้โคตรง่ายเลยนะครับลองทําดูครับแน่นอนครับข้อนี้ตอบข้ององงูเน,ะนาะน่าจะตอบกันได้ทุกคนนั่นก็คือการจดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นก็เป็นไปตามมาตรา43แต่ประเด็นเพิ่มเติมเผื่อข้อสอบมันถามในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็จะมีอะไรครับมีส่วนกลางส่วนภูมิภาคและก็อะไรครับส่วนท้องถิ่นอ่าน่าจะตอบกว้นาทุกคนนะส่วนกลางก็ได้แก่อะไรครับส่วนกลางก็ได้แก่สํานักนายกมีอะไรครับมีกระทรวง มีอะไรครับมีถะบวงมีอะไรครับมีกรมส่วนภูมิภาคล่ะมีอะไรบ้างส่วนภูมิภาคนี่ก็โคตรง่ายเลยมีจังหวัดแล้วก็อะไรครับอําเภอส่วนท้องถิ่นล่ะอาจจะเยอะนิดหน่อยนะอาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับแต่ก็จําไม่ยากท้องถิ่นมีอบจอมีอะไรครับมีกทมมีอะไรครับมีเมืองพัทยามีอะไรครับมีเทศบาล มีอะไรครับมีอบตอแตกประเด็นเพิ่มเติมอีกกทมและเมืองพัทยานียเขาเรียกว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษเห็นไหมครับแตกประเด็นเพิ่มเติมได้อีกสรุปการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมี3ส่วนใหญ่ๆครับ 1. ส่วนกลาง 2. ส่วนภูมิภาคและ 3. ส่วนท้องถิน่นส่วนกลางก็ได้แก่สำนักนายกกระทรวงทบวง กรมส่วนภูมิภาคก็มีจังหวัดมีอำเภอนะครับส่วนท้องถิ่นล่ะก็มีอบจอมีกทมมีเมืองพัทยามีเทศบาลและอบตอซึ่งการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบบท้องถิ่นแบบพิเศษนั่นก็คือกทมกับเมืองพัทยาครับข้อที่3สภา,าองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยใครบ้าง กอไก่สมาชิกสภาอบตอซึ่งได้รับเลือกตั้งจากประชาชนขอไขในอำเภอขอควายปลัดอำเภององูกำนันลองทำดูครับข้อนี้โคตรง่ายเลยครับตอบข้อกอไก่นะสมาชิกสภาอบตอซึ่งได้รับเลือกตั้งจากประชาชนก็เป็นไปนตามมาตรา45วรรคหนึ่งครับลองมาดูตัวบทกฎหมายครับมาตรา45วรรคหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในส่วนที่1เรื่องของสภาอบตอรครับ เขาบอกว่าภายใต้บังคับมาตรา45ทับ1สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยประกอบด้วยสมาชิกสภาตำบลจำนวนเขตเลือกตั้งละ1คนซึ่งเลือกตั้งขึ้นโดยราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลน,นั้นโอเคนะครับนี่คือที่มาของสมาชิกสภาปตอครับนั่นก็คือชาวบ้านหรือว่าราษฎรที่อยู่ในหมู่บ้านกาเลือกนั่นเองครับ ขอ้อ4นายกอบตอได้รับเลือกตั้งโดยวิธีใดก็ไกรเลือกตั้งโดยสมาชิกสภาอบตอขอไขเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนขอควายแต่งตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดงองงูแต่งตั้งโดยในอำเภอข้อนี้ง่ายอีกแล้วครับตอนนี้ตอบขอไขนะเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนอ้างอิงมาจากมาตรา58วรรคหนึ่งครับลองมาดูตัวบทกฎหมายครับ มาตรา58นะครับอยู่ในส่วนที่2เรื่องของนายกอบตอเขาบอกว่าให้อบตอเนี่ยมีนายกหนึ่งคนซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิน่นหรือผู้บริหารท้องถิน่นกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิน่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนั้นเป็นพรบนะครับพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี2562 แตกประเด็นเพิ่มเติมครับคุณเห็นไหมครับนายกอบตอหนึ่งคนซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนอา้าวทำไมมันต้องโดยตรงด้วยนิติกรโยกสมัยดั้งเดิมรโบราณน,นะครับที่มาของนายกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับแต่มาจากการเลือกตั้งโดยทางอ้อมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าทางอ้อมสมัยก่อนเวลาที่เราอยากได้นายกเนี่ยเราไม่ได้เข้าคูหาไปการเลือกนายกโดยตรงนะครับ แต่เราจะเข้าคูหาเพื่อไปเลือกคณะบุคคลขึ้นมาคณะหนึ่งซึ่งคณะบุคคลที่ว่านั้นจะทำหน้าที่เลือกนายกตามที่คณะบุคคลนั้นชอบตามบุคคลที่ตามที่คณะบุคคลนั้นเห็นสมควรเห็นไหมครับมันเลยไม่ได้เรียกว่าเป็นการเลือกตั้งโดยตรงแต่เป็นการเลือกตั้งโดยทางอ้อมเพราะจะให้คณะบุคคลไปเลือกนายกแทนเราอีกทีหนึง แต่ณปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นการเลือกตั้งนายกโดยทางตรงของประชาชนเราชอบคนนี้เราชอบคนนี้เราชอบคนนี้เราเข้าคูหาก,ากากบาดเลือกเราเข้าคูหาก,ากากบาดเลือกคนนั้นได้เลยมันจึงเป็นการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนครับข้อ5วาระการดำรงตำแหน่งของนายกอบตอมีกำหนดคราวละกี่ปี ก็ไก่3ปีขอไข่4ปีคอควาย5ปีงองู6ปีข้อนี้ง่ายแล้วครับท่านเียละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คือ4ปีก็เป็นไปตามมาตรา58ทับ2แตกประเด็นเพิ่มเติมไอ้ประเด็นที่ผมแตกนี่แหละมันจะออกข้อสอบครับลองมาดูตัวบทกฎหมายครับมาตรา58ทับ2เขาบอกว่านายกอบตอมีวรระในการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดํารงตําแหน่งสองวาระติดต่อกันไม่ได้คิดง่ายๆนะครับ1วาระมี4ปีใช่ไหมครับ2วาระติดต่อกันก็คือ4บวก4ก็เป็น8กฎหมายเขาห้ามเกิน2วาระติดแสดงว่าสมัยที่3หรือว่าวาระที่3ามที่คุณจะเข้ามามันถูกต้องห้ามแล้วนะครับห้ามเข้ามาสมัครเป็นนายกครับเพราะว่าคุณดำรงตำแหน่ง2วาระติดแล้วครับวักสองตรงนี้แหละข้อสอบมันจะออกครับ เขาบอกว่าในกรณีที่นายกอบตอดํารงตําแหน่งไม่ครบวาระ4ปี 1. วาระโดยหลักมี4ปีนะครับแต่วรคสองนี้เขาบอกว่ากรณีที่นายกพ้นจากตําแหน่งก่อนครบ4ปีเช่นนายกตายไงหรือถูกตั้งหรือถูกแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วถูกไล่ออกหรือถูกไล่ออกเพราะเหตุอื่นอะไรก็แล้วแต่ก็คือออกก่อนครบ4ปีเขาบอกว่าอะไรครับให้ถือว่าเป็น1วาระ เห็นไหมครับ1วาระสมมุติว่านายกทํางานได้1ปีพ้นจากตําแหน่งหรือว่าตายเห็นไหมครับทำงานได้แค่ปีเดียวเองแต่ตามกฎหมายวักสอเขาถือว่านายกดํารงตําแหน่ง1วาระเต็มนะครับไม่จําเป็นต้องครบ4ปีนะครับต่อมา ต่อมาและเมื่อได้รดำรงตำแหน่ง2วาระติดต่อกันแล้วจะดำรงตำแหน่งอีกได้ต่อเมื่อพ้นนระยะเวลา4ปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งเหมือนผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นสมมุติว่านายกนะครับคะแนนเสียงโคตรดีเลยสมัยที่1 4ปีนะครับหมดวาระลงแข่งเป็นนายกอีกได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอีก4ปีรวม8ปีต่อมาสมัยที่3นายกอยากลงแข่งอีกแบบนี้เข้าลักษณะต้องห้ามนะครับ นายกต้องพักไว้หนึ่งวาระหรือว่า4ปีครับพอพ้น4ปีนะครับนายกถึงจะลงวาระที่3ได้ครับโอเคนะครับไปข้อ6ข้อใดเป็นอำนาจหน้าที่ของอ,อบตอก็ไกลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัดขอใคจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาขอควายพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่อการเกรษตรงองงูจัดเก็บภาษีสรรพสานมิตร ข้อนี้เริ่มยากแล้วนะครับพี่น้องครับลองหยุดคลิปแล้วทำดูครับข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่อการ,กรเกษตรก็เป็นไปตามมาตรา68วงเล็บ1ครับดูตัวบทกฎหมายนะครับส่วนที่3เนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจและหน้าที่ของอบตอผมอยากให้คุณทำความเข้าใจแบบนี้นะครับอบตอเนี่ยมีอำนาจและหน้าที่อยู่2อย่างใหญ่ๆดังนี้ครับ 1. อําอำนาจหน้าที่ที่อบตอ ต้องทำสองอำนาจและหนาอำนาจและหน้าที่ที่อบาตาอาจจัดทำสังเกตดีๆนะครับว่ามี2กรณีนะครับกรณีแรกก็คือกฎหมายบังคับว่าถ้าคุณเป็นอบาตาคุณต้องทำกิจการบริการสาธารณะดังต่อไปนี้ส่วนกรณีที่2นะครับถ้า เงินงบประมาณคุณเหลือหรือเจ้าหน้าที่คุณมีกำลังเพียงพอในการทำบริการสาธารณะคุณอาจจทำบริการสาธารณะดังต่อไปนี้ได้ดังนั้นเราลองมาดูนะครับกิจการที่อบตอต้องทำกฎหมายบังคับเลยนะครับว่าถ้ามึงเป็นอบตอมึงต้องทำกิจการบริการสาธารณะดังต่อไปนี้นะเห็นไหมมันบอกว่าต้องทำก็อยู่ในมาตรา67ไงลองมาดูตัวบทเขาบอกว่าภายใต้บังคับของกฎหมายอบตอมีหน้าที่ ต้องทําเห็นไหมครับผมคือยี่เลยก็คือบังคับว่าคุณต้องทําก็มีอนุ1นึ่งทับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและ9อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่คืออํานาจหน้าที่ที่อบตอต้องทําบัญญัติอยู่ในมาตรา67ส่วนข้อสอบของเราที่ถามไปตะกี้นี้อยู่ในมาตรา68ครับเป็นอำนาจและหน้าที่ที่อบตอาจเห็นไหมครับอาจจัดทำ ถ้างบประมาณคุณเหลือถ้าคุณมีเจ้าหน้าที่เพียงพอในการจัดทําบริการสาธารณะคุณอาจจัดทําบริการสาธารณะตามมาตรา68ได้ซึ่งคําตอบของเราอยู่ในวงเล็บหนึ่งเห็นไหมครับจัดให้มีน้ําเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรคุณก็ต้องไปท่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง1นึถึงสิทินี้แหละข้อสอบมันจะเล่นงานคุณลดพระป่าคุณจะคำลดพระป่าคุณจะความมันจะเล่นงานคุณยังไง โจทย์มันอาจจะถามว่ากิจการใดหรือการบริการสาธารณะใดที่อบตต้องจัดทำมันก็จะเอาตัวเลือกที่อบตอาจัดทำมาปนหรือข้อสอบมันอาจจะถามว่าอบตอาจจัดทำกิจการใดดังต่อไปนี้มันก็จะเอาตัวเลือกที่อบตต,ต้องทำมาปนจับประเด็นดีๆนะครับมาตรา67 และมาตรา68นะครับคุณไปแยกให้ออกนะว่าอันไหนเป็นกิจการที่อบตอต้องทําหรือเป็นกิจการอันไหนที่อบตอ,อาจจัดทำโมโหแก้วแนวนี้ข้อ7งบประมาณรายจ่ายประจำป,ปีของอบตเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากใครกไก่ในอำเภอขอไข่ผู้ว่าราชการจังหวัดขควายสภาอบตององงูก,กระทรวงมหาดไทยข้อนี้เริ่มยากแล้วนะครับ ลองหยุดคลิปและทำดูครับอน,นี้ตอบเลยนะครับว่าเป็นสภาของอบตก็เป็นไปตามมาตรา87วรคหนึ่งถึงวรสามเราลองมาดูตัวบทกฎหมายครับ17เนะครับเขาบอกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของอบตเนี่ยให้จัดทำเป็นข้อบัญญัติของอบตและจะเสนอได้ก็แต่โดยนายกอบตต่อมาวรสองอยู่ตรงนี้ ว่าถ้าในระหว่างปีงบประมาณใดรายจ่ายซึ่งกำหนดไว้ในงบประมาณไม่พอจ่ายประจำปีนั้นหรือมีความจำเป็นต้องตั้งรายจ่ายขึ้นใหม่ระหว่างปีงบประมาณให้จัดทำเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมต่อมาวรรคสามนะครับซึ่งเป็นคำตอบในส่วนข้อสอบของเราเขาบอกว่าเมื่อสภาอาบตอ เห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจําปีหรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่ม,เต,มเติมก็ให้เสนอในอำเภอเพื่อขออนุมัติและให้ในอำเภอพิจารณาให้แล้วสิทธภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัตินั้นคุณลองสังเกตดีๆนะครับถ้าข้อสอบมันถามว่าร่างข้อบัญญัติต้องได้รับความเห็นชอบจากใคร ร่างข้อบัญญัติต้องได้รับความเห็นชอบจากใครคําตอบก็คือสภาอบตนะครับแต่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 ถ้าข้อสอบมันถามว่าร่างข้อบัญญัตินั้นต้องขออนุมัติหรือต้องได้รับอนุมัติจากใครคําตอบก็คือนายอําเภอแยกดีๆนะครับว่าข้อสอบมันถามเรื่องขอความเห็นชอบถ้าขอความเห็นชอบคุณต้องตอบสภาอบตถ้าข้อสอบมันถามเรื่องขออนุมัติคําตอบก็คือต้องได้รับอนุมัติ จากในอำเภอนะครับเห็นไหมครับข้อสอบมันก็กินคุณได้แล้วแตกประเด็นเพิ่มเติมอะไรคือข้อบัญญัติมันหมายความว่าอะไรวะข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจําปีมันคืออะไรวะนิติกรโยงข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมตม,มันคืออย่างวะผมโคตรงงเลยเดี๋ยวนิติกรโยงจัดให้แบบเข้าใจง่ายๆครับแตกประเด็นเพิ่มเติมดังนี้ครับ ข้อบัญญัตินี้คืออะไรข้อบัญญัติพูดง่ายๆก็คือกฎหมายที่อบตตราขึ้นมาบังคับใช้ภายในเขตพื้นที่การปกครองของอบตนั้นๆซึ่งข้อบัญญัติที่ว่านี้มีอยู่2ประเภทใหญ่ๆนะครับ 1. เป็นข้อบัญญัติอะไรครับทั่วไป 2. เป็นข้อบัญญัติที่เกี่ยวด้วยการเงินโอเคนะครับซึ่งข้อสอบของเราในข้อนี้มันพูดถึงข้อบัญญัติเกี่ยวกับการเงิน ข้อบัญญัติเกี่ยวกับการเงินเนี่ยภาษากฎหมายเขาเรียกว่า2.1นะครับข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยผมขอยกตัวอย่างเช่น ปีงบประมาณ2,568ใช่ไหมครับออบตแห่งหนึ่งจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีไว้ว่าภายในปีงบประมาณปี68เนี่ยเราจะพัฒนาท้องที่ของเราเราจะทำถนนคอสออ10เส้น10สาย10หมู่บ้านเราจะทำปปาเราจะพัฒนาหมู่บ้านจะติดตั้งไฟฟ้าสองสว่างโซล่าเซลล์จะขุดคลองระบายน้ำจะทำ,ทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปะหมด30โครงการสมมติขี้โมูไว้ว่าจะทำ30โครงการ ซึ่ง30โครงการนั้นรว,รวมรวมแล้วเป็นเงินประมาณ30ล้านบาทนี่คืองบป,ประมาณนี่คือร่างข้อบัญญัิงบป,ประมาณรายจ่ายประจําปีเขาจะบอกเลยนะครับว่าปี68เขาจะทําโครงการอะไรบ้างซอยลงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีทั้งหมด30โครงการและแต่ละโครงการนั้นอาจจะใช้เงิน3ล้าน2ล้าน50าแสน2แสนรวมรวมแล้ว30โครงการก็คือเป็นเงิน30ล้านบาท นี่แหละครับเขาเรียกว่าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสมมุติว่าทำงานไปได้7เดือน8เดือน9เดือนเงิน30ล้านที่ตั้งไว้ตอนต้นปีใช้ใจ่ายไปแล้ว27ล้านบาทโอ้โหพึ่งปีที่7พึ่งปีที่8ปดพึ่งเดือนที่7เดือนที่8เองใช้เงินไปแล้ว27ล้านบาท เหลือเงินแค่สล้านบาทแต่มีโครงการที่ต้องทาอีก5าถึง6โครงการสวยแล้วกูสวยแล้วอบตกูเงินไม่พอใช้แน่นอนเลยเงินใช้ไปแล้ว27ล้านเหลืออีกตั้ง78โครงการยังทําไม่เสร็จเลยเงินไม่พอแน่นอนเมื่อเงินไม่พอก็ต้องขอเงินเพิ่มการขอเงินเพิ่มมา,าษากฎหมายเขาเรียกว่าอะไรครับจัดทําข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนี่ไงครับ นี่ไงครับเป็นข้อ2.2เป็นการจัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนั่นก็คือของเงินเพิ่มนั่นเองโอเคนะครับสรุปข้อบัญญัติเนี่ยหมายความว่ากฎหมายที่อ,อบอตอรตราขึ้นมาบังคับใช้ภายในเขตพื้นที่การปกครองของอบอตอนั่นเองครับ ซึ่งข้อบัญญัติมี2ประเภทนะครับข้อบัญญัติทั่วๆไปนะครับซึ่งจะไม่เกี่ยวกับการเงินเช่นการออกร่างข้อบัญญัติเกี่ยวกับการขออนุญาตขุดดินถมดินการออกข้อบัญญัติเกี่ยวกับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพถ้าคุณจะเปิดโรงงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคุณต้องมาขออนุญาตกับอบตนะเนี่ยนะครับหรือการออกข้อบัญญัติห้ามจัดห้ามจับสัตว์น้ําภายในเขตพื้นที่การปกครองของอบตเห็นไหมครับนี่เป็นข้อบัญญัติทั่วไปไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ลย2ข้อบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงินทางภาษากฎหมายเขาเรียกว่าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจําปีถ้าตั้งไว้เท่านั้นเท่านี้บาทใช้ไปใช้มาเฮ้ยเงินมันไม่พอเว้ยเงินมันไม่พอ,พอก็ต้องขอเงินเพิ่มถ้าจะขอเงินเพิ่มภาษากฎหมายเขาบอกว่าให้จัดทาเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมโอเคไหมครับเข้าใจแจม่มแจ้งสว่างเลยไหมครับติวกับติวเตอรยงกริดพง์ครับ โอเคไปข้อ8กรณีที่นายกอบตไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ใครเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกอบตก็ไก่รองนายกอบตขอใครปลัดอบตขอควายในอำเภององูผู้ว่าราชการจังหวัดข้อนี้ค่อนข้างง่ายครับนี่ตอบเลยนะว่ารองนายกอบตก็เป็นไปตามมาตรา60วักหนึ่งถึงวรกสครับ มาตรา60วักหนึ่งเขาบอกว่าให้นายกอบตอเนี่ยควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารราชการของอบตอตามกฎหมายและเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานส่วนตําบลและลูกจ้างของอบตอวักสองเขาบอกว่าอำนาจหน้าที่ในการสั่งหรือการปฏิบัติราชการของรองนายกอบตอให้เป็นไปตามที่นายกอบตอมอบหมายวักสาอยู่ตรงนี้ครับเขาบอกว่าในกรณีที่นายกอบตอไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็ให้รองนายกอบตตามลำดับที่นายกอบตแต่งตั้งไว้เป็นผู้รักษาราชการแทนถ้าไม่มีรองนายกอบตหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ให้ปลัดอบตเป็นผู้รักษาราชการแทนครับลองมาไล่ดูทีละสเตปนะครับรองนายกอบตเนี่ยมี2คนนะครับรองนายกอบตมี2คนซึ่งโดยหน้างานจริงๆนะครับเขาเรียกว่ารองคนที่1 กับรองคนที่สองสมมุติว่านายกมอบหมายให้รองคนที่1ปฏิบัติหน้าที่แทนหรือว่ารักษาราชการแทนก็แล้วแต่ครับรองคนที่1ไม่อยู่หรือว่าอยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แบบนี้รองคนที่2จะเข้ามาทําหน้าที่ปฏิบัติราชการแทนหรือรักษาราชการแทนโดยอัตโนมัติ 1. นะครับแล้วสมมุติว่าถ้ารองคนที่2อยู่หรืออยู่แต่อาสมมุติว่ารองคนที่2ไม่อยู่หรือว่าอยู่ต balls, แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แบบนี้เป็นไงครับ เขาก็จะให้ประหลัดเป็นคนรักษาราชการแทนให้คุณไล่เป็นสเต็ปแบบนี้นะครับถ้านายกไม่อยู่หรืออยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองคนที่หนึ่งถ้ารองคนที่หนึ่งไม่อยู่หรือว่าอยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ให้รองคนที่สองถ้ารองคนที่สองไม่อยู่หรือว่าอยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ให้ประหลัดคนที่สามนะครับประหลัดนะครับรักษาราชการแทนหรือว่าปฏิบัติหน้าที่แทนครับโอเคนะครับประมาณนี้ครับแค่นี้ก็ได้ก็สอบเต็มแล้วนะครับ ข้อ9การประชุมสภาของอบตอสมัยสามัญมีกำหนดกี่วันก็ไก่ไม่เกิน15วันขอไขไม่เกิน30วันขอควาไม่เกิน45วันงองูไม่เกิน60วันข้อนี้ก็เริ่มยากแล้วนะครับลองทําดูครับตอบเลยนะครับว่าไม่เกิน15วันก็เป็นไปตามมาตรา53วัก4ครับแต่ประเด็นเพิ่มเติมดังนี้ครับการประชุมสภาท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่3ประเภทหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นเมืองพัทยาเป็นอบจเป็นเทศบาลหรือว่าเป็นอบตใช้หลักการเดียวกันครับการประชุมสภาท้องถิ่นมี1นึ่เขาเรียกว่าการประชุมครั้งแรก 2. เขาเรียกว่าการประชุมสมัยสามัญส,สเขาเรียกว่าการประชุมสมัยวิสามัญครับ การประชุมสภาครั้งแรกเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับเพื่อเลือกตัวประธานสภาเลือกตัวรองประธานสภาและกําหนดสมัยประชุมสมัยสามัญสมัยต่างๆผมยกตัวอย่างเช่นอบตนะครับกฎหมายเขาบอกว่าอบตให้มีสมัยประชุมสมัยสามัญสองแต่ไม่เกิน4สมัยสมมุติว่าอบตแห่งนั้นกําหนดสมัยประชุมสมัยสามัญไว้4สมัย ทั้งปีนะครับเขากำหนดไว้4สมัยการประชุมสภาครั้งแรกนอกจากจะมีการเลือกประธานเลือกรองประธานแล้วเขาก็จะกำหนดสมัยประชุมสมัยสามัญไว้เป็นการล่วงหน้าสมมุติกำหนดไว้4สมัยใช่ไหมครับการประชุมครั้งแรกเขาก็จะกำหนดเลยนะครับว่าการประชุมสมัยสามัญครั้งที่1ที่จะถึงนี้เนะี่ยเราจะให้มีการประชุมวันเดือนปีอะไรการประชุมสมัยสามัญสมัยที่2เราจะกำหนดให้มีการประชุมวัน เดือนปีอะไรสมัยสามัญสมัยที่3สมัยสามัญสมัยที่4ี่เขาก็จะกําหนดล่วงหน้าไว้เลยนะครับว่าจะมีการประชุมวันเดือนปีอะไรนี่นะครับวัตถุประสงค์ของการประชุมสภาครั้งแรกต่อมาการประชุมสมัยสามัญเมื่อถึงกําหนดระยะเวลาที่ให้มีการเปิดประชุมสมัยสามัญสมัยที่1สมัยที่2 3 4เขาก็จะมาประชุมกันสมาชิกสภาคณะผู้บริหารข้าราชการก็จะมาประชุมกันมีวัตถุประสงค์เพื่อ ปรึกษาหารือหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับการดําเนินงานและการบริหารงานของคณะผู้บริหารน,นายกหรือว่าแก๊งนายกนั่นเองตรงนี้แหละครับสมาชิกสภาจะขยี้แก๊งนายกจะขยี้ข้าราชก,การจะถาม,ถามนู่นถามนั่นถามนี่นะครับเกี่ยวกับการบริหารงานของแก๊งนายกนั่นเองครับต่อมาการประชุมสมัยวิสามันเหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับการประชุมสมัยสามันเนี่ยเขากําหนดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะประชุมวันเดือนปีอะไร แต่ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินมีเหตุกรณีจําเป็นเร่งด่วนรีบอยากมีการประชุมอยากมีการปรกึกษา,าหารือกันมีเหตุให้จําเป็นเร่งด่วนโคตรๆนะครับถ้าจะรอให้ถึงสมัยประชุมสมัยสามัญที่กําหนดไว้อีกตั้งหลายวันอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะถึงดังนั้นเมื่อมีเหตุจําเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีการประชุมเขาจึงขอเปิดประชุมแบบวิสามัญได้เป็นการประชุมในกรณีที่จําเป็นเร่งด่วนนั่นเองครับ โอเคนะครับสรุปการประชุมสภาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจอเป็นเมืองพัทยาเป็นเทศบาลหรือว่าเป็นอบตอก็มี3ประเภทเหมือนกันครับ 1. การประชุมสภาครั้งแรก 2. การประชุมสภาสมัยสามัญและ 3. การประชุมสภาสมัยวิสามัญโอเคไปข้อ10รองนายกอบตอมีได้ไม่เกินกี่คนก็ไกลห่งคน ขอไข่2คนขอควาย3คนงองง,งู4คนข้อนี้ค่อนข้างง่ายครับข้อนี้ฉนเฉลยนะว่าข้อขอไข่แตกประเด็นเพิ่มเติมดังนี้ครับแปลกอย่างหนึ่งนะครับให้คุณจำดีๆนะให้คุณจำดีๆนะนายกอบตอมีอำนาจแต่งตั้งแค่รองนายกนะครับ ซึ่งมีได้ไม่เกิน2คนและนายกอบตมีอำนาจแต่งตั้งเลขานุการนายกอบตได้อีก1คนครับนายกอบตไม่มีอำนาจหรือหน้าที่ในการแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นอบจอนายกอบจอมีอำนาจแต่งตั้งที่ปรึกษานายกอบจอนะครับ ถ้าเป็นเทศบาลนายกเทศมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับถ้าเป็นเมืองพัทยานายกเมืองพัทยามีอำนาจแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาและแต่งตั้งที่ปรึกษาได้นะครับแต่ถ้าเป็นอบตอปุ๊บในพรบอบตอไม่ได้มีกฎหมายมาตราใดบัญญัติไว้ให้อำนาจนายกในการแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับข้อสอบมันอาจจะถามได้นะครับ นายกอบตอไม่มีอำนาจแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับโอเคนะครับใครทําได้ต่ากว่า7ข้อถือว่าสอบตกนะครับเสียใจด้วยนะครับใครทําได้7ด้ได้8ได้9ได้10ก็ตัดชุดสีกากีวไ้รอเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับนิติกรที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยครับผมโย่งนิติกรอบตอรครับตา